แพ็กซุปเปอร์คุ้ม สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุ้มจริงไหม เดี๋ยวลองให้ดู ไป กดไปเลย ใบแรกครับ เอ้า ลืมดูว่าในตัวอะไรบ้าง เอาไปก่อน มา เบลเยียม ซี เอ็ม อื้อหือ ใบแรก วานาเก้นเหรอ อืม ห้าล้านครับ ดูก่อน ดูก่อน ไม่ได้ส่องเลย ซานิติ ซีดาน เฮ้ย อยากได้ซีดานว่ะ อืม เก้าสิบล้านนะครับ พันบาเทน เจ็ดสิบล้านนะครับ สเตเกน โอ้ย สเตเกนแพงเว้ย อืม คันโตน่า ห้าสิบล้านนะครับ โอ้ย สถิติร้อยล้านนะครับ อืม เก้าสิบเลยนะเว้ย เอ้า ไอ้แพ็คเมื่อกี้ไม่ใช่นี้เหรอ อ๋อ มันมีอีกแพ็คนึงนะครับ นี่ไง มันเมื่อกี้มันไม่ลดอ่ะ ก็เปิดจริงๆงั้นอ่ะ อันเดียวกันปะเนี่ย ไป อือหือ ซี เอ็ม อีกแล้วครับ ฟูลแลมเหรอ อือหือ สอง เอ็ม นะครับ ใช่เดียวกันป่ะสรุป เอาเฮ้ย นี่มันศูนย์นะ ศูนย์นะ อืม ตำนานด้วย อุ้ย มีดิ มาครับ เท่าไหร่ อู้ สามสิบ เอ็ม นะครับ เฮ้ย อันนี้ดีนะเนี่ย ทำมันเล่นไป เปิดนี้มาก่อนแล้วกัน ไป ไปครับ เฮ้ย บราซิล อื้อหือ ซิวาเหรอ โอ้โห เฮ้ย บั๊กปะเนี่ย เฮ้ยของดีนะ ลองไปดิ ไป มาเฮ้ยบราซิลกัน โอ้เป็น ซี เอ็ม ว่ะ นิวคาสเซิล โอ้โจลินตันนะครับ เก้าสิบสาม ก็ยังเก้าล้านอยู่นะ เก้า เอ็ม อยู่นะ อ๋อหมดแล้วครับแพ็คเดียวกัน เฮ้ยไม่แย่นะ ขายได้หรือเปล่าอือหือเรียบร้อยครับโจลินตัน ไม่เป็นไรมันแลกเงินได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ เอาอะไรสองตัวนั้นไปไหนอะ นี่วิดี เฮ้ย คุ้มครับ โอ้คุ้มมากครับ แพ็คนี้ร้อยกว่า เอ็ม นะครับ ใช้ไปหนึ่งหมื่นเพชรนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูอีกดีนึงนะครับ มาอย่าพูดพร่ำทำเพลงครับมาต่ออีกดีนะครับ ใบแรก ไป อืมไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยอาจิน จินเป็นตัวอะไรวะ ซี บี โอ้โห โลโฮนะครับ สิทธิ์เก่าแมนยูนะครับ อือหือ ซี เอ็ม เฮ้ยไอ้ดีนี่อย่าน้อยหน้าดิเอาหน่อย ขอคันตัวหน้าก็ได้อะ ไป ไป ญี่ปุ่น กองหน้า ใครวะ โอ้โห โอคาซากิ หนักเว้ย <laughs> รู้ว่ามันล่อซื้อวะ เฮ้ยด็อกเตอร์แรด ฮัลโหล เอา แรดก็ได้วะ ไป ขอสักเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าสักสักตัวได้ไหมล่ะ เฮ้ยอังกฤษ แอล ดับเบิลยู ของจริงด็อกเตอร์แรด ไง ผมพันปากจริงๆ โอ้โหของจริงว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ ซาเนติ ฮัลโหลซาเนติ ซีดาน มาหน่อย ไป ตุ๊ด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 ไป ซาเนติ ซีดาน ฮึบ อื้อหือ พี เอส วี โอ้ย โรซาโน่นะครับ อาร์เจนตินา ฝรั่งเศส ฮอลแลนด์ บราซิล ฟาร์มาเทนก็ได้ เยอรมัน โครเอเชีย นะ สเปน อ่ะ มาให้ครบเลยสองแถวแรกอะ โปรตุเกสด้วย สุดท้ายไป ไปครับ อุ้ย อาเจม อาบี อื้อหือ จบ อ๋อ บาริออส นะครับ มีการโชว์มาด้วย สองอาเจนเลย ก็ ไอ ดี นี้นะครับ ก็ไม่ถึงกับเกลือมากนะ เพราะอย่างน้อยก็ได้ไรชี่มาตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยววะ เฮ้ย ไรชี่หายไปไหนวะ อ๋อ นี่ไง สี่สิบล้านนะครับ สี่สิบ ประมาณห้าสิบล้านนะครับ ไอ ดี นี้ ก็ เฮ้ย ผมว่าโอเคนะ สอง ไอ ดี อันนี้ขนาดไม่ค่อยได้อะไรก็ยังได้ไรชี่อยู่นะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับแพ็คสุดคุ้มนะครับ แบบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาหายไปละ ก็ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วกดติดตามนะครับ ใครได้ตัวไหนก็ขิงกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ